ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องก็คือวันนี้พี่ไม่ได้มาแจกโค้ดนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับก็เป็น top 10 จุดแอบนะครับน้องที่พี่จะมาบอกวันนี้เนาะแล้วก็เอาไว้ไปไต่แรงแดงนะครับน้องแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่ไม่มีตี้นะครับก็ตอบโจทย์เลยนะครับน้องที่พี่จะเอามาให้วันนี้นะครับก็คือแบบว่ามันมีโซโล่บ้างแล้วก็มีคู่บ้างนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ถือว่าเป็นอีก 10 จุดนะครับที่เอาไว้ไต่แรงได้ชัวร์ๆนะครับน้องแล้วก็ได้ขึ้นแดงกันแบบชัวร์ๆนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับน้องก็คือถ้าน้องๆคนไหนนะครับคอมเมนต์นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตร Garena 100 บาทนั่นเองนะครับเนาะใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับน้องก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆที่สำคัญไปกว่านั้นครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าช่องของพี่นะครับทำหลายรายการนั่นเองเนาะก็มี top 10 ด้วยแล้วก็แจกโค้ดด้วยแล้วก็รายงานกิจกรรมด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่ชอบแบบไหนนะครับก็มีทุกสายเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะถ้าชอบสายแจกของก็ติดตามเรื่องโค้ดนะครับน้องๆถ้าชอบสายกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือประมาณนี้เลยนะสำหรับช่องของพี่นะครับน้องๆแล้วก็ไปอยู่กับจุดแรกของเราเลยนะครับน้องจุดแรกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจุดแรกก็ต้องเล่นคู่นะครับน้องๆก็คือไม่สามารถเล่นโซโล่ได้นะครับก็สามารถเล่นคู่ได้นะครับแล้วก็ต้องมีรถคันหนึ่งด้วยนะครับน้องๆก็จะเป็นรถจี๊ปนั่นเองเนาะก็เอาขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็กั้ง ice wall ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนนะครับขี่รถมาตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้เราทำกับเพื่อนนั่นเองเนาะกับจุดบั๊กจุดนี้นะครับน้องๆแล้วก็ขึ้นไปแอบตรงเสานี้ได้นะครับน้องๆต้องมี ice wall 2ลูกนั่นเองนะครับแล้วก็มีเพื่อนด้วยเนาะแล้วก็ขึ้นมาตรงเสานะครับน้องๆส่วนจุดทำบั๊กหรือว่าจุดทำที่แอบนะครับก็อยู่ที่โรงสีนั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็จุดนี้นะครับน้องๆเราสามารถขึ้นคนเดียวก็ได้นะครับแต่มันต้องใช้เวลาเนาะถ้ามีเพื่อนมันจะเร็วกว่านะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเมื่อเราขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ยิง ice wall ทิ้งไปได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ถือว่าเป็นอีกจุดแอบหนึ่งนะครับหรือว่าจุดบั๊กหนึ่งนะครับที่ GM ยังไม่ได้แก้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าวงจบตรงนี้นะครับก็มีโอกาสได้ที่1มากนะครับน้องๆเพราะว่ามันยิงได้ 360 องศาเลยนะครับก็ยิงในทุกทางเลยนะครับน้องๆแต่คนอื่นไม่สามารถยิงเราได้นั่นเองเนาะเพราะว่าเขาวีระเบิดมาหรือว่าเขาเอาระเบิดมาใส่ก็มันไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับจุดบั๊กตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาคนยิงมานะครับก็อาจจะยิงไม่เข้านั่นเองนะครับแต่เราสามารถยิงออกไปได้นะครับแล้วก็จุดบั๊กที่2นะครับน้องก็เป็นจุดบั๊กตรงนี้นะครับก็คือแผนที่ดินแดนสำราบาปนั่นเองนะครับน้องก็คือมันจะอยู่ใกล้ๆกับทางแยกนะครับน้องก็เราสามารถขึ้นไปบนหลังคาตรงนี้ได้นะครับก็คนเดียวก็ได้นะครับน้องถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่จะโซโล่แล้วก็วงจบตรงนี้นะครับเราสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็เป็นจุดแอบอีกจุดหนึ่งนะครับเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับก็ยิง ice wall ทิ้งไปได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็มาแอบตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีเสาตัวนี้นะครับไว้กำบังตัวเราด้วยนะครับเนาะก็สามารถยิงได้ทุกทางนะครับน้องๆก็ 360 องศากันเลยทีเดียวนะครับกับจุดนี้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้เปรียบนะครับน้องเรา snipe ไป snipe มาได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆงั้นเราไปต่อที่จุดแอบที่ 3 กันเลยนะครับ จุดแอบที่ 3 ก็เป็นจุดแอบตรงนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกแผนที่หนึ่งนะครับน้องๆก็คือแผนที่เดิมนะครับก็เป็นแผนที่สำลับบาทนะครับน้องๆแต่เปลี่ยนจุดนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับน้องๆมันจะเป็นตรงเนินเขานั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เนินเขาทุ่งหญ้านั่นเองนะครับน้องๆก็สามารถมาแอบตรงนี้ได้นะครับส่วนวิธีทำพี่ก็ทำให้ดูนะครับก็ไต่กล่องขึ้นมานะครับน้องไม่ต้องใช้ ice wall กี่ลูกเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับจุด bug หรือว่าจุดแอบตรงนี้นะครับน้องๆก็คือเราสามารถยิงออกไปนอกได้แล้วก็เขาไม่สามารถยิงกลับเข้ามาได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับกับจุด bug หรือว่าจุดแอบจุดนี้นะครับน้องๆถ้าเราไม่ยิงนะครับหรือว่าถ้าเราไม่อยากยิงคนนะครับเราคลานมาตรงนี้นะครับน้องๆก็คนอาจจะไม่เห็นเราเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้สังเกตนะครับน้องๆกับจุด bug จุดนี้นั่นเองนะครับงั้นเราไปต่อที่จุด bug ต่อไปเลยนะครับน้องๆก็คือจุด bug ที่ 4 ของเรานะครับก็เป็นจุด bug ที่เดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คืออยู่ทุ่งหญ้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ใกล้กับทางแยกนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นดินแดนสำลาบาปนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นหลังคาตัวนี้นะครับเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับก็สามารถยิงทิ้งไปได้เลยนะครับ ice wall นะครับเพราะว่ากันคนอื่นที่กำลังจะขึ้นมานั่นเองนะครับน้องๆก็เราสามารถยิงบ้านฟาร์มได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดักบ้านฟาร์มได้นั่นเองเนาะ แล้วก็เราสามารถยิงได้ทุกทางด้วยนะครับน้องๆก็คือ 360 องศากันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีเสาอันนึงอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็หมุนได้รอบนะครับหรือว่า snap ได้รอบเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเมื่อคนมาทางไหนนะครับเราก็หันมาทางนั้นหรือว่าหลบมาทางนั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะกับเสาตัวนี้นะครับแล้วก็จุดแอบต่อไปนะครับน้องๆก็คือเป็นแผนที่เกาะสวรรค์นั่นเองเนาะก็ให้เราเล็งนะครับให้เราเล็งไปตรงนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับน้องๆให้เล็งตามที่พี่บอกเลยนะครับมันจะมาตกตรงนี้นะครับน้องๆเราสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับเนาะก็คือขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ดักคนที่มาหอดูดาวได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเล่นคนเดียวก็ได้นะครับหรือว่ามาเป็นทีมก็ได้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดแอบจุดที่ดีเลยนะครับน้องๆกับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดดักคนด้วยนะครับนี่นะครับเมื่อพี่เห็นคนพี่ก็ยิงได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าได้เปรียบเลยเนาะงั้นเรามาต่อที่จุดต่อมาเลยนะครับน้องๆก็คือจุดต่อมานะครับก็เป็นจุดนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าแอบกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆจุดนี้ก็เป็นจุดแผนที่เกาะสวรรค์นั่นเองนะครับน้องๆก็คือตัดกับหอนาฬิกานั่นเองนะครับน้องๆก็จุดนี้นะครับก็เป็นบ้าน L นะครับน้องๆก็เป็นบ้าน L ของมิมาสกินั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าขึ้นไปยิงคนบ้าน L ได้แบบไม่ต้องชาร์จนะครับน้องๆก็เป็นจุดนี้เลยนะครับก็เราสามารถขึ้นมายิงได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากขึ้นยิงบ้าน L นะครับแต่ไม่ต้องขึ้นชาร์จนะครับน้องๆเราสามารถยิงตรงนี้ได้นะครับเมื่อด้านบนมาเราก็ snap ลงด้านนี้ได้นะครับแล้วก็มีเสาหนึ่งนะครับน้องๆมีเสานี้เสาหนึ่งนะครับเราสามารถแอบตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับน้องก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าแอบนะครับน้องแล้วก็ยิงคนได้ด้วยนะครับน้องๆเมื่อเราคนมาทางไหนนะครับเราก็หมุนตัวมาเรื่อยๆนะครับหรือว่าหมุนรอบเสามาเรื่อยๆนะครับน้องๆเราสามารถทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆนะครับงั้นจุดต่อมาเลยนะครับน้องจุดต่อมาก็จะเป็นจุดนี้เลยนะครับให้เล็งตามพี่เลยนะครับเนาะก็คือเล็งไปแบบนี้เลยนะครับน้องเล็งไปตรงเสาตรงนี้เลยนะครับให้เล็งตามพี่เลยนะครับถ้าไม่เล็งตามพี่มันจะไม่ เข้าจุดบั๊กหรือว่าเข้าจุดแอบนะครับน้องเราก็เมื่อเรายิงมานะครับหรือว่าขึ้นสลิงมาหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรขึ้นสลิงหรือเปล่าไม่ใช่สลิงมันเป็นเครื่องดีดนะครับน้องๆเมื่อเราดีดมานะครับเราก็จะมาตกตรงนี้นะครับเราสามารถแอบตรงนี้ได้ด้วยนะครับน้องๆถ้าเราอยู่เงียบๆนะครับคนอาจจะไม่สังเกตนะครับแล้วก็อาจจะไม่เห็นเราเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าแต่งตัวเนียนๆกว่านี้นะครับก็คือไม่แต่งตัวตามพี่นะครับถ้าแต่งตัวเนียนๆกว่านี้นะครับก็คือจะเนียนไปเลยนะครับน้องๆกับจุดแอบจุดนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับน้องๆงั้นเราไปต่อที่จุดต่อไปเลยนะครับจุดต่อมาก็เป็นจุดนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นบ้าน L อีกแล้วนะครับเนาะก็วิธีขึ้นสตาร์ทบ้าน L อีกวิธีหนึ่งนะครับน้องๆก็จะเป็นขึ้นปั๊มน้ำมันตัวนี้นะครับน้องๆก็คือขึ้นมาแล้วก็สามารถยิงบ้าน L ได้ตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเราไม่ต้องซาร์บ้าน L ก็ได้นะครับน้องๆก็ถือว่าไม่ต้องขึ้นซาร์บ้าน L ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ขึ้นบ้าน L แบบไม่ต้องขึ้นทางคันไดนะครับหรือว่าทางบันไดนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากขึ้นบ้าน L แบบไม่ขึ้นบันไดนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจแบบนี้นะครับน้องๆก็ทำได้นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นจุดบั๊กจุดนี้นะครับก็ถ้าแต่งตัวเนียนๆเลยนะครับก็คือจุดบั๊กจุดนี้นะครับจะไม่มีคนเห็นเลยนะครับน้องถ้าวงจบตรงนี้นะครับมีโอกาสชนะด้วยซ้ำนะครับเนาะแต่ต้องแต่งตัวเนียนๆนะครับน้องกับจุดบั๊กจุดนี้นะครับถ้าเราแต่งตัวไม่เนียนนะครับก็อาจจะพลาดไปเลยเนาะหรือว่ามีคนเห็นเรานะครับน้องๆแล้วก็จุดบั๊กตัวนี้ก็ทำยากนิดนึงนะครับน้องก็คือเราต้องได้กลับไปขึ้นสลิงนะครับแล้วก็โหนมาตรงนี้นะครับน้องตรงที่เรากั้ง ice wall ไว้นะครับแล้วก็ทิ้งตัวให้ตรงนะครับกับ ice wall ที่เรากั้งไว้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็เข้ามาตรงนี้ได้นะครับน้องกับจุดบั๊กจุดนี้นะครับหรือว่าจุดแอบจุดนี้นะครับไม่มีคนเห็นแน่นอนนะครับน้องถ้าน้องๆแต่งตัวเนียนๆนะครับเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับน้องๆเราก็สามารถยิง ice wall ทิ้งได้เลยนะครับเนาะก็อาจจะไม่เห็น ice wall อะไรเลยนะครับน้องๆแล้วก็เราก็จะอยู่ตรงกกไม้นะครับน้องๆก็เป็นต้นไม้ตัวนี้นะครับก็ไม่มีคนเห็นเราด้วยนะครับน้องๆแล้วก็อยู่ได้นานๆเลยนะครับถ้าวงจบตรงนี้นะครับก็ถือว่าเราจะได้ที่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีคนเห็นเรานั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นอีกจุดแอบจุด หนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆงั้นเราไปต่อที่จุดสุดท้ายกันบ้างนะครับน้องก็คือจุดที่10ของเรานะครับก็เป็นจุดนี้เลยนะครับน้องๆก็คืออู่เรือนะครับน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับให้เล็งตามพี่เลยนะครับน้องๆก็คือให้เล็งไปตามพี่เลยนะครับเนาะพี่เล็งประมาณไหนก็เล็งไปตามนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมาตกอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆนี่นะครับก็เป็นอีกจุดแอบจุดหนึ่งนะครับถ้าเราอยู่เงียบๆนะครับจะไม่มีคนเห็นเราเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าวงจบตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ที่1นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็เมื่อเรายิงคนแล้วก็นอนลงได้เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็สามารถยิงคนได้นอนได้นะครับน้องๆแต่ต้องข้อเสียนิดนึงนะครับน้องๆก็คือข้อเสียมีอยู่ว่าถ้าแล้วเขาวีระเบิดขึ้นมานะครับก็อาจจะตายไปเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับที่พี่มาแจกจุดแอบ10จุดนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นจุดแอบที่ดีนะครับน้องๆถ้าน้องๆอยากได้ไต่แรงหรือว่าอยากได้ขึ้นแรงแดงนะครับน้องๆก็คือใครที่กำลังขึ้นแรงแดงอยู่นะครับหรือว่าไม่เคยขึ้นแรงแดงนะครับก็สามารถเอาคลิปพี่นะครับไปดูได้เนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆพี่ขอเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับน้องๆเพื่อลุ้นรับเพชร100 บาทนะครับน้องๆก็เป็นบัตร Garena 100 บาทนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พี่แจกเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ ขอให้น้องๆนะครับเข้ามาดูแล้วนะครับแล้วก็เอาไปทำตามได้นะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ได้โกงเพื่อนหรืออะไรต่างๆมากมายนะครับน้องๆก็คือมันไม่ได้เป็นจุดบั๊กนะครับมันจะเป็นจุดแอบ10จุดนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นอีก10จุดนะครับน้องๆเอาไว้ไต่แรงคนเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับมันก็อาจจะยากเนาะเพราะว่าไม่มีตี้ไม่มีคู่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือดูคลิปพี่จนจบนะครับก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือพี่มาสอน10จุดบั๊กแล้วก็10จุดแอบนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับที่พี่บอกนะครับน้องอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย